สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ vipworldwide นะครับวันนี้เรามารีวิวกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามารีวิว unboxing นะครับ magsafe duo charger นะครับซึ่งอันเนี้ยตอนออกมาก็ เป็นที่ฮือฮานะเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับในการที่จะชาร์จ iPhone รูปแบบใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นนี้เนี่ยชาร์จ iPhone ได้ด้วยชาร์จ Apple Watch ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องนะฮะกล่องก็ด้านหน้านะฮะนี่เราก็เพิ่งไปรับมาเลยนะครับนี่นะฮะด้านหน้าก็เป็นรูปนะฮะ magsafe นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเขาก็จะเขียนนะครับเป็น บอกว่าชาร์จยังไงนะครับชาร์จ outlet นะฮะ เขา recommend ที่ 20 วัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ของจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับลองแกะนะครับ นะครับแกะแล้วนะครับนี่โอ้โหเหมือนข้างหน้าเลย นะเหมือนข้างหน้าเด๊ะเลยนะ <laughs> นี่ฮะเหมือนตลับแป้งไหม ผมว่าเหมือนตลับแป้งเลยดูอุ๊ยติดได้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะพอ คึบดูดปึ๊กเลยนะครับนะฮะด้านหน้านะครับ มีสัญลักษณ์ Apple นะครับด้านในตรงนี้เป็นที่ชาร์จ iPhone นะฮะตรงนี้เป็นชาร์จ Apple Watch นะครับ นี่ตั้งได้นี่ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ในกล่องก็จะให้แมนนวลนะครับคู่มือนะฮะ มาให้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสายชาร์จสายเหมือนกับที่แถมมาใน iPhone เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็คือข้างหนึ่งเป็น USB-C นะครับข้างหนึ่งเป็นพอร์ต Lightning นะครับเป็นพอร์ต USB-C นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นพอร์ต Lightning นะครับอันนี้เป็น manual นะครับมีแต่ manual นะฮะมีแต่คู่มือนะครับไม่มีสติกเกอร์นะครับ อดนะครับต้องเป็น iPhone เท่านั้นนะฮะวัสดุเป็นยังไง ผมว่าทนอยู่นะ นี่นะ ไปต่างจังหวัดไปไหนได้นะครับพกง่ายนะฮะชาร์จได้2อย่างนี้มีพอร์ต Lightning เสียบตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองเสียบดูนะฮะชาร์จฝั่งไหนเนาะ เราก็เสียบฝั่งที่เป็น Lightning เข้าไปนะครับเขาไม่ได้ให้ charger มานะฮะเขาไม่ได้ให้ outlet มานะครับเราก็ต้องซื้อของเราเองนะครับมันก็มีหลายรุ่นนะสำหรับท่านที่มี iPad อยู่แล้วก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น ที่ชาร์จของ MacBook Air นะครับ30 วัตต์นะฮะ ก็เป็นพอร์ต USB-C นะครับ แล้วก็ของ iPhone หรือว่า Third Party นะครับก็ใช้ Third Party ก็ได้นะครับก็เป็นช่องที่เป็น USB-C นะครับทั้งหมดใช้ได้นะครับ เนี่ยก็เสียบได้เลยนะฮะยกตัวอย่างเรายกตัวอย่าง นี่แล้วก็ชาร์จไปนะครับ โอเคได้นะครับตอนนี้เราได้ที่ชาร์จแล้วนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าที่ชาร์จ Apple Watch เป็นยังไงนะฮะตามรูปเนี่ยเขาบอกให้เอา Apple Watch นะครับวาง วางฝั่งไหนวางฝั่งนี้กัน ปึ๊ก ชาร์จแล้วชาร์จแล้วนี่ซูมเข้ามานะฮะชาร์จแล้วนะฮะนี่ชาร์จแท้นะฮะโอเคแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือชาร์จแบบ นี้ได้ด้วยนี่ ดูดไหม นี่ ล็อกสายแบบสวยๆไว้นี่ นะน่ารักอ่ะน่ารักเนอะ นะครับเดี๋ยวเราจะลอง iPhone กันนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นที่สำหรับชาร์จ iPhone นะครับ ซึ่งข้างหลังของ iPhone ตรงนี้นะฮะก็จะมีเป็นคอยนะครับสำหรับชาร์จ wireless นะครับเดี๋ยวเราจะลองชาร์จ wireless ดูนะครับ ลองครับ ปึ้งชาร์จแล้วดูสิเห็นไหมมันเข้าที่มันพอดีเลยอะดูนะเห็นไหม มันจะเลื่อนเข้าที่ของมันเลยครับ อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปเล็งนะฮะว่ามันจะคือถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับที่เขาใช้ wireless charge นะครับมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าที่ของมันเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็จะชาร์จไม่ได้ 100% นะฮะแต่พอเป็น magsafe เนี่ยจะเป็นกลมๆใช่ไหมมันจะเข้าร่องที่ของมันปึ๊บ นั่นชาร์จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็ชาร์จได้ทั้ง iPhone นะครับแล้วก็ Apple Watch นะครับแล้วก็เนื่องจากมันเป็นที่ชาร์จ wireless นะครับ AirPods Wireless ตัวนี้นะฮะมันต้องชาร์จได้ด้วย1 2 3นี่ชาร์จแล้วสีส้มนะฮะโอ้ขึ้นแน่นอนนะฮะเจ๋งมากเลยนะครับคำถามต่อไปคือนะครับถามว่าถ้าเป็นเคสที่ไม่ใช่ของ Apple เนี่ยนะฮะปกติของ Apple จะมี magsafe ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ของจีนของ Third Party นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่อยากซื้อเคสของ Apple นะฮะเพราะว่ามันอาจจะราคาสูงนะฮะลองดูว่ามันชาร์จได้เปล่าดูพร้อมกันเลยนะครับว่าได้ไหมครับ1 2 3ได้นะครับใช้ได้นะครับเห็นไหมฮะใช้ได้ชาร์จได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหนียวหนึบเท่ากับเคสของแท้ของเขานะครับ โดยสรุปนะครับ magsafe duo charger ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่พกพาสะดวกมากเลยนะฮะก็คือเราพกสายแค่อันเดียวนะฮะ เราชาร์จได้3 device ได้เลยนะฮะ iPhone ก็ได้นะครับ Apple Watch ก็ได้นะครับหรือว่าจะ AirPods ก็ชาร์จได้เหมือนกันนะฮะนี่ฮะเอาไปใส่กระเป๋าของคุณผู้หญิงได้เลยนะครับมันพกพาน่ารักมากๆนะฮะดูดีดูไฮโซดู luxury มากๆด้วยนะฮะในการพกพานะครับแล้วมันก็ magsafe ก็เหนียวหนึบนะฮะจะชาร์จในรถก็ถือว่าชาร์จได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับเรา unboxing แล้วก็รีวิว Apple Magsafe Duo Charger นะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย